ในทางพอลี่เนาะเลขห้าน้อยนะครับ
ครับ
เลขรวมน้อยพอลี่เก่าเนี่ยแหละหาเงินตอนเช้าเออแม่นหาเลขตอนเช้าเอาเงินน้ำแรง
ครับ
นะครับคอนเซ็ปต์พอลี่ก็คอนเซ็ปต์ดีดีเนาะเอาช่วงนี้นะครับก็ถือยังเขาดีเก่าอยู่นะครับ
อือ วันที่ 8 ครับ
ครับวันที่แปดเด้อนะครับ เขาพิเศษสิบเก้าเนาะ VIP สิบสี่
ครับ
นะครับช่วงนี้อาจจะว่าเขาไลฟ์ไปไหนใดนะครับตอนนี้มาสมาธิน้ำลูกหลายผมว่า
ช่วงนี้บ่ปานใดติ
เออนะครับ
บ่เข้า
เอาแล้วแล้วคดีแล้วยังคงอย่าเขาดีคือเก่าเนาะพอดีเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจพอดีจะน้อยนะครับช่วงนี้
ฮ้อน
สมาธิว่าเต็มร้อยปานใดนะครับ
สิเจาะให้พร้อมพู้นล่ะ มีความตั้งใจสูงอยู่
ให้แล้วจากลูกชายก็คงจะแยกขาน้อยให้เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ใกล้แล้วมื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้ออื่นก็จะไปแล้ว
มื้ออื่นก็สิฟังแล้วว่าเป็นจั่งใด
อืมครับผมเรียกพอลี่นี่ก็ยังไว้ใจได้คือเก่าขนาดยังย่างได้เนี่ยยังเขามือละสองมือละสามอยู่เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อืมถ้ามีสมาธิดีหน่อยย่านเต็มหน้ากระดาษคือเก่าอยู่นะครับ แต่ว่าได้แยกน้อยนี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้านะครับ
บ่อยากสิเว้าก็เว้า
เออ
ตามเบิ่งเบิ่งนี่ถือว่าใช้ได้เดะ
บ่อยากสิเว้า
เออ ตามบ่น้ำกำพอลี่นี่ไม่ไม่
อา
ถือว่าใช้ได้เลยล่ะนะครับ อืมแต่ก็มีมีขึ้นลงบ้างนิดหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จังว่าไม่ใช่เกตสามนี่ก็มีเกตสองอยู่ตามเบิ่งนะครับก็เลยหาวิธีกับพอลี่อยู่คุยกันอยู่นะครับ ว่า อาจจะมีกันไว้นะมันจะน้อยเนาะอืมแต่ว่าอาจจะไปจะสองคู่สามคู่สิว่าพอลี่
ครับ ประมาณนี้อะครับ
อ่าอืมแต่มีสามตัวนำสามตัวก็ถือถือว่าเขาอยู่มันพอลี่
ครับ สามตัวก็เข้าดีอยู่
อืม
แต่บ่ถือว่าเข้าซุหลักเดะ
ว่าเขาสุรักนะครับหมายถึงว่าสี่น้อยหาน้อยเนี่ยอาจสิเขาจักน้อยหนึ่งสองน้อย
ครับครับ
อืมก็มีเห็นเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆอยู่
ครับ
อืมนะครับก็ถือว่าสุดยอดดีเด้นะครับสมมติว่าคนไหนมาตัวเดียวเขาแท่งสวนเลย
จั่งใด จั่งใดคัน คันเล่นซุน้อยคิดว่า ต้องได้เงินน่ะ เพราะว่ามัน อั่น บ่น้อยใดก็น้อยหนึ่งมันต้องออก ลางเที่ยมันออกข้างบนข้างล่างพร้อมจั่งซี้แหม ตามที่เบิ่งเบิ่ง
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วไปสำหรับผู้สิลงทุนเนาะ
อืมครับผม
สำหรับผู้ลงทุนผู้มักซื้อเนาะ
แม่นะครับ
ก็สิพอไคจักหน่อย เพราะว่ามันเห็นแยกน้อยนะ
ครับก็ ก็สิเจจอจะละน้อยให้เนาะเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
มื้อนี้มีลาวพัฒนานำบ่แม่นติ
ที่เราพัฒนานำเนาะ
มื้อนี้มีลาวนำเด้อบ่
ครับลาวก็ลงไปแล้วเนาะ
มื้อนี้เป็นครับ
ลาว
มื้อนี้เป็นวันที่เก้าครับ เอาเบิ่งวันที่เก้าครับ
ไหนลาวพัฒนา
วันที่เก้าเด้อครับเด้อ คุณตุ๋ยเห็นบ่
มันกล้องเขาเดียวแบบนี้นะ
ลาวพัฒนา
ถ้าบ่เห็นแล้วขยับจักหน่อย
เห็น
อ่านะครับก็ตามนี้ได้อนะครับ ชุดบนเนาะราชตาลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาตินะครับหกสี่สองสามนะครับ มีรวมน้อยนี่เจ็ดสามหกแปดเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามเด้อนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ครับผู้ใดตัดได้ก็ตัดเอาเนาะให้ตัดจริงๆเนาะพอดี
ครับผม
อืมผู้ใดตัดไว้เก่งก็ถามเบิ่งหมอเลยก็แม่ตุ๋ยเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้เบิ่งนะก็ถือว่าตัดก็พอได้เนาะพอดีเนาะ
อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แม่ตุ๋ยแหน่เด้อครับเด้อเฒ่าแล้วแหม
อืม อืมตอนได้ละแม่ตุ้ย
ได้ ใกล้สิหกแล้วเดะ
โอ้นะครับกำลังหา
ห้าห้าร้อยแปดสิบ
ชั่วโมงเลย
ชั่วโมงก็สิบ่ทันพอสองดอก ประมาณพันกว่ากว่า
อืมนะครับชั่วโมงก็พยายามเยอะอย่ากดขามนะพี่น้องนะครับเบิ่งซอยนะ
ชั่วโมงช้าเนาะ ชั่วโมง
เพื่อให้ได้ไปโลชั่วโมงเนาะยิ่งคอมเมนต์มาหลายยิ่งจะเห็นคลิปดีนะครับ พี่น้องก็ลองไปขอไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์กับช่องมีตุ้ยหลายๆน้อยนะครับ
ครับแม่นจั่งได้เห็นดี
YouTube อืม YouTube อยู่น้ำทรงดีเด้นะครับแต่เขาบ่ค่อยคอมเมนต์มีแต่เบิ่งตัวเลขซื่อๆมันก็ช่องบ่ค่อยส่งไปไกลนะครับมีตุ้ยก็จะบ่พลาดง่ายเนาะ
ค่ะ
อืมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งสองช่องทางแล้วนะครับแม่ตุ้ยเลยละวันนะครับหมอเลยปันโชคนะครับ
แต่ละของอั่นคุณตุ๋ยจับคู่เป็นจั่งใด
อืม
นี่เด้
อืมเดี๋ยวจับคุยเบิ่ง
บ่
ได้
เนาะนะครับ
ได้จับไป
บ่บ่ บ่ทันโทรจับแล้วนี่
อืมนะครับ
เออเขียนครบแล้วเนาะเนาะ
เขียนโครบไปแล้วเนาะเอานะครับ ตัวเลขก็ชัดเจนนะครับ พี่น้องมามักคือหมอรวยกับแม่ตุ้ยจับนะครับก็จับเองเด้อนะครับ อืม แต่ว่าให้จับเนี่ยก็ถือว่าบ่ค่อยพลาดดอกนะครับนอกจากว่าชุดตัวเลขพอลี่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้าเกือบสุดตัวเนาะพอลี่เนาะแต่ชุดเด่นมันมานั่นว่าล่ะนะครับ
ครับครับ
แต่ชุดเด่นมาจับบ่ค่อยพลาดนะครับแต่แต่ยังถือว่าเขาดีอยู่สำหรับแม่ตุ้ยเขาหมอรวยจับให้นะครับ
ยังถือว่าเข้าดีอยู่เดะการจับ
เอาแม่ตุ้ยอ่านนะครับ อ่านให้เพิ่นฟังนะ
การจับเข้าดีอยู่
ชุดบนหกสี่สองสามจับคู่ให้หกสี่สองสี่หกสามสามสองชุดล่างรวมน้อยเจ็ดสามหกแปดจับคู่ให้เจ็ดสามแปดสามเจ็ดแปดเจ็ดหกหกแปดเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามเด้อค่ะ
อ่ะสวยนะครับโลเลย มีเลขเขาเขาเล่าวะโอ้สองสีเขากันด้วยนะเนาะ
ทางอั่นแม่ตุ๋ยกับอั่นหมอรวยก็จับคู่ได้ดีอยู่เดะ ออกดีอยู่ เข้าดีอยู่
ครับผม
ครับ ตามเบิ่งเบิ่ง
เอานะครับ อืม
ก็
ก็พิจารณาเอาเนาะพอดีเนาะ
เน้นไปทางการเน้นไปทางการจับคู่ได้แล้วล่ะ
โอ้เด้ อืมผู้ใดมักเล่นก็คงสิ
อืม ทางคนเพิ่นก็จับเกี้ยงได้มาสามตัวเนาะ
มีโชคอยู่เดะ
ครับครับ
แต่ว่าอีกบ่นานพี่น้องอีกบ่เกินมือสองมือเนาะ
ครับ
เบิ่งเรียงราวมันเรียบร้อยนะครับพอลี่นี่บ่ต้องไปซุ่มจับสามตัวเองเลย
ครับ
ถ้าเบิ่งพอลี่จับให้
ก็เบิ่งจับให้เลยครับ
อ่านะครับเพิ่นๆนี่ห้วย
คือมัน
ต่อยไปได้จักห้าบาทสิบบาทเนี่ยยันได้เฮแล้วสามบาทตัวเขาเนี่ย
คือแม่นอั่นมันได้ตั้งใจอั่นสิแยกน้อย อันนี้มันคือบ่ค่อยเข้าปานใดคุมแยกน้อยว่าซั้นนี่
อ่า
พยายามพัฒนาเรื่อยๆ
ก็ที่
พัฒนาให้อั่น
พัฒนาให้มันเข้าดีดีติ
ผู้เพิ่นลงทุนแบบมีความหวังหลายจักหน่อยนะ
ครับผม
คันเราบ่พัฒนาแหน่น้อยมันก็สิอยู่แบบเดิมเดิมบ่บ่ไปบ่มาปานใดจั่งซี้นะคันเราพัฒนาคือจั่งเรานำมันทันจักหน่อย
ว่าเนาะ
ผู้ลงทุน
พอนี่ครับเป็นนักคิดค้นผู้หนึ่งเนาะ
อืม
เนาะคิดค้นนักนั่น
เออนะครับบ่ยอมอยู่จุดเดิม
คือว่าเพิ่นมันคักเดะเนาะ
ครับ
มันโอ้ย
ห่างคนเฒ่าส่ำนี้เขามาสิสนใจ
โอ้ยหอดเสียงขึ้นเนาะก็โพดดีเลยคน
อ้าเพิ่นมักนอนดึกเพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นลึงแล้วเนาะ
ฮ้วย มักคิดค้นมักนั่นเนาะ เมื่อบางบางอย่างหายใจนำบ่ทันพู้นแหล้วเนาะ
อั่น จนว่าลูกชายเพิ่นว่า โอ๊ย คืองมคักแท้เขาว่าเนาะ มื้อใด
เดี๋ยวเขาว่าไงเด้อ
เอ้อเขาว่าบักหมูมันท้วงดู
มันจะรับจะนอนมันจะก็ว่า
คืองมคักแท้เดี๋ยวนี้คือมันคักแท้เดี๋ยวนี้มันจะว่าจั่งซี้
อื ม
อ้าว
เฮ็ดให้มันเห็น ให้มันว่ารู้ว่า
อ้อ มื้อใดมันเห็นงมนะ
เรานี่เฮ็ดหยังเราต้องตั้งใจบ่แม่นว่าบ่ตั้งใจในการเฮ็ด
เห็นงมคักคักมันเลยว่าเอ้า คืองมคักงมแหน่แท้เฮ็ดหยังคักแท้
เออเชียวเนาะ
ลูกชายเพิ่น
ว่าต้องเขียนให้พี่น้องพึ่งได้เนาะพอดีเนาะเออพึ่งได้ก็ย่อมประสบความสำเร็จเนาะสำหรับการเห็นทางของพอดีนะครับ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวไปโชว์ตัวเลขเนาะ
มันบ่หยุดนิ่ง เพราะว่าเห็นเพิ่นลงทุนนำจั่งซี้
คือน้ำมันบ่พอดี
แฮ่งคิดนำเดะย้านให้เลขเพิ่นไปเพิ่นลงทุน
ย้านเพิ่นบ่ถูกว่าติ
แบบเสียเปรียบอั่นเจ้ามือหลายก็บ่ดี
แม่นนะครับเอานะครับ
ต้องให้มันบาลันซ์กันกับเจ้ามือจักหน่อยเดะจั่งแม่น
เอารอจักหน่อยเนาะนะครับไกลแล้วล่ะสำหรับเลขอย่างน้อยเนาะนะครับรออีกจักหน้อยนะครับบ่เกินสองสามมื้อหรอกนะครับให้เพิ่นเบิ่งคดีความเป็นจังไดนะครับทางดีทางบ่ดีให้มันดีก็คงสิเลขเขาดีดอกเขาเรียกกับชีวิตกำลังใจเนาะ
เบิ่งทรงมันออกมาทางดีแล้ว
ทางดีดอกนะครับ เขาเรียกว่านะครับ อืมแต่ว่าเฮาก็ลุ้นไปนำกันเนาะ
ลุ้นนำกัน
ว่าพอดีจะปล่อยมื้อใดสำหรับเลขอย่างน้อยนะครับลูกเจ้าน้อยเฮาเนาะ
ครับ หลังวันที่10ครับ
เอานะครับก็เอามื้อนี้ก็เอาเลขร่วมไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ซ้ำอันให้ได้มือได้เว้นเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ให้เรียงลายๆผ่านไปก่อนนะครับก็คงจะได้เห็นชุดเตรียมกันเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องสำหรับเลขรวมน้อยพอดีเด้อนะครับ อืมพี่น้องมักตัวใดก็จับเอานะครับก็คงจะมีผู้มีโชคดีเนาะเพื่ออยากสนกาชากาแฟก็ติดเนาะต่อมาคือเก่าเนาะนะครับแม่ตุ้ยก็ยื้อยื้อเด้อ
อยากตาแจ้งอยู่เดะบ่อยากตาแจ้งอยู่บ่อยาก
อยู่โลด
เออ
ตาเปียกปานใด
นะครับเอานะครับฝากไว้นะครับ ก็ได้ก็แชร์เออนะครับเอาโชคมันมันๆครับทุกผู้ทุกคนแล้วก็ฝากช่องแม่ตุ้ยเทียหนึงเด้อนะครับสำหรับผู้
ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันค่ะ
อืมเวลาวันเนาะ
ฝากกดไลก์กดแชร์
นะครับ
กดติดตาม
อืมเบิ่งซอยจังหน่อยเนาะคอมเมนต์ซอยเนาะไม่ตุ้ยเนาะเพราะว่าเวลาท่านไหนเด้นะครับ
น้องใหม่ ค่ะ
เวลากับท่านพ่ออยู่นะครับได้ได้ท่าน
คนลาวก็บักหลายเนาะ4,000 พู้นเดะ
เหลือหลายสี่พันนะครับ
4,000 ชั่วโมง
ช่อง
คือจะได้ท่านพ่อสองพันอยู่
ช่องแม่
ค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่ตุ้ยกับหมอรวยนี่
อืม
พ่อใหญ่ลีสิพยายามพัฒนาตัวเลขให้อยู่ประจำเรื่อยๆครับ
นะครับ
คงสิโชคดีกันอยู่ดอกนำ
อ่า
สองช่องนี้
ครับผมเอาติดตามไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ